เจนนี่
ค่ะ
เอาจริงเหอะ
ค่ะ
ถ้าชวนมาถ่ายรายการแล้วไม่ได้มาไหว้ไข่เจนนี่จะมาปะ
ไม่มาค่ะ ไม่ตอบไลน์ด้วยค่ะ ถ้าจะมาโอ้โหหนูก็นอนอยู่บ้านตอนนี้ก็คือยังไม่ตื่นค่ะ
ทำไมอยากมาไหว้ไข่อ่ะ
อุ้ยหนูอยากอยากมีเงิน อยากมีเงินเยอะๆค่ะ
เรื่องมันเขาต้องไหว้ไก่ด้วยไอ้ไข่อ่ะ
ไอ้ไข่ชอบไก่ค่ะ
ไอ้ไข่ชอบไก่
ถูกต้องค่ะ เหมือนแบบเออเด็กใต้ชอบเลี้ยงไก่ไก่ชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเห็นภาพว่ะ นั่นคือไอ้ไข่ปะ
เออใช่ นี่หมูเหมือนในรูปที่หนูเห็นเลยค่ะพี่โค้ด
เออเราเคยเจอแต่รูปปั้นกับเจอในรูปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่เจนนี่นั่นก็ไอ้ไข่ปะ
ทำไมมีสองไข่อะคะ
แล้วเราต้องไหว้ไหนอ่ะ โอ้ย
โอ้ย
หนัก
เรียบร้อยพี่โค้ดจัดวางให้สวยงามให้ให้ไข่เห็น
นี่ดูเป็นแบบโต๊ะหมู่บูชามากเลยนะ
ที่สุดอันนี้ก็คือหนูทำโต๊ะเองด้วยนะคะ
พูดจริงพูดเล่น
ใช่หนูขึ้นไม้ขึ้นโลหะเองเลยหนูนั่งเชื่อมนั่งออกออกขาอยู่เมื่อเช้าค่ะ
คนเรามันจะเก่งอะไรขนาดนั้น
ใช่
นี่คือแต่เราต้องมีไก่ถูกไหมเป็นคู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆอ่ะของไหว้อะไรก็ได้พี่โค้ดมันจะมีชุดไหว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่เขาจะเอามาคือไก่ไก่คู่ก็เป็นคู่เลยทำบุญเป็นคู่อะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ประทัด
อ่า ไก่คู่ อ่าอย่างนี้ ประทัดเราก็เขียนอย่างนี้ต้องคือต้องต้องเขียนชื่อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เขียนชื่อเพราะว่าไอ้ไข่จะได้รับรู้ว่าเนี่ยเราแบบเราซื้ออะไรมาให้ไข่บ้าง
อ๋อเข้าใจละทำไมมีชื่อน้องอายด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ น้องอา <laughs>
อายเอาด้วยเหรออายไหว้ด้วยเหรอ อายขออะไรอ่ะ ของาน
อายบอกว่าขอให้มีเจ้านายที่ดีค่ะ
อุ้ยกันยากครับต้องเริ่มจากลาออกก่อนเลยนะ
อ๋อเหรอ <laughs> หมายถึงไม่ใช่อายลาออกเป็นพี่
พี่ลาออกเอง อ่ะเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปไหว้ถูกไหม
ไปไหว้ค่ะ
อ่ะไปไปไหว้ดีกว่า
ไปค่ะ
ตรงตรงนู้นใช่ไหมแต่เราไปไหว้ตรงนู้นโอ้เจ๋ง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
นี่เคยทำอะไรแบบเกี่ยวกับบนบนอะไรไหมที่แบบว่าดูแบบ
โอ้โห พี่โค้ด หนูอะขับรถผ่านอะเห็นศาลปุ๊บอะเวลาตอนนั้นถ้าตอนนั้นหนูอยากได้อะไรหรือหนูมีเรื่องทุกข์ใจอยู่หนูบนเลย หนูเป็นคนบนเลี่ยราดหนูเป็นคนบนจนจนแบบหลายคนทักหมอดูอะไรอย่างเงี้ยทักว่า ติดบนเนี่ยติดบนอยู่ไม่ยอมไปแก้อะไรอย่างเงี้ยแบบอยากขอแรงใจสักนิดนึงเราก็แบบเออยกมือไหว้ขอพรเผื่อแบบมันช่วยเป็นแรงใจว่าแบบเอออาจจะแบบช่วยเกื้อหนุนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โค้ดใช่ค่ะ
แรงใจจริงๆมันก็ดีนะเพราะบางทีเราทำอะไรครบหมดแล้วทุกอย่างมันก็ไม่เหลืออะไรจะทำแล้วเราคิดมากอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะได้มีอะไรทำสักหน่อยอย่างน้อยก็สบายใจ
ถูก จริงๆมันยังเหลือทำอยู่นะคะ ทำหน้าค่ะที่เหลือที่ต้องทำแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำตอนนี้ทำบุญอยู่ค่ะ
นี่ทำหน้าไม่ได้เลยนะตอนเนี้ยทำหน้านี่งานตกเลยนะเพราะตอนนี้คือดูดีแล้ว
ทำไมคะ อุ้ยจริงเหรอคะ อุ๊ย
จริงๆ
หนูอยากจะตอบพี่โค้ดว่าทราบค่ะ <laughs> นี่ใช่ค่ะ
เอานี่คือตรงนี้เหรอเราวัด เฮ้ยเรามาดอกไม้กันดีกว่านี่เหรอ
ตรงนี้เลย
เรื่องทำบุญนี้ไม่ทำให้กันไม่ได้เลยนะต้องทำเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
เขาให้เราไปขออะไรตรงนั้น
ไม่หนูว่าไม่รู้ว่าหนูหนูมีทริคอันนึงค่ะเวลาเวลาหนูจะแบบเออทำบุญแบบเอ่อถวายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะไหว้แล้วหนูจะนึกในใจว่าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่แห่งนั้นค่ะเป็นพยานในการทำบุญของเราในครั้งนี้ให้ด้วยแล้วก็หนูขอถวายบุญนะให้กับเทวดาประจำร่างเทวดาประจำตัวเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะแล้วก็ขอให้พรที่ลูกขอเนี่ยเอ่อสำเร็จสมหวังดังที่ลูกปรารถนาทุกข้อและเป็นไปตามระยะเวลาที่ลูกกำหนด
ไม่เคยเจอใครไหว้ตั้งแต่ตู้เลยเราเอาตั้งแต่ตู้เลยเนี่ย
ตั้งแต่นี้เลยค่ะใส่เงินเมื่อไหร่ยกมือไหว้เมื่อนั้นค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูใส่สามตู้หนูไหว้สามตู้เลยค่ะคุณพี่ขาเราไหว้ฝั่งไหนก็ได้หรือต้องไหว้ทั้งสองฝั่งคะ
ฝั่งศาลาได้ ทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดเลยฝั่งไหนก็ได้เพราะว่าเป็นรูปจำลอง น่าจะมีฝั่งธนกับฝั่งพระนครนะคะ
ไอ้กันครับ ไม่ใช่เอาไปเราไปจุดนี่เดี๋ยวจุดนี่เดี๋ยว
ได้ค่ะ
อ่านี่ดีกว่า
เราไปฝั่งเดียวกันเลยเนาะพี่โค้ด
ได้เลยเราไปฝั่งเดียวกัน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ว่ายังไงครับคาถา
ตอนเริ่มเราต้องเริ่มไหว้พระก่อน
ค่ะ
ค่ะ ก็อะหังสัมมาไหว้พระ
โอเค
อ่าแล้วก็ต่อด้วยนมัสการพระพุทธเจ้าแล้วก็ต่อด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นคาถาไอ้ไข่ทีหลัง
เรียกชื่อเราต้องเรียกชื่อก่อน
ก็บอกว่าเราชื่ออะไรบ้างมาจากไหน
เราชื่ออะไรบ้าง
เอาอะไรมาให้บ้างใช่
สิ่งที่ขอค่ะสิ่งที่ขอเป็นอะไร ถ้าสำเร็จเอาอะไรมาให้
ได้เลย
อืม
ค่ะ
อ่ะมา
โอเคค่ะ มาค่ะ
ลอง
อิมานิมะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมมหา
เขาบอกว่าติดที่เอ่อที่มือพรจะสำเร็จค่ะเมื่อกี้คุณแม่กระซิบหนูพี่โค้ด
หรอ เราติดยัง
สะปะริวารานิ
ติดเรียบร้อยแล้วค่ะหนูติดที่ปากด้วยเพราะหนูทำงานเกี่ยวกับการพูด
ภิกขุสังฆัสสะของ ขอพระภิกษุสงฆ์
เฮ้ยไอเดียเจนนี่ดีมากเลยที่บอกว่าติดตรงปากติดตรงนี้เราติดเราติดตรงสมองเดียวเพราะเราใช้
ใช่ค่ะ ใช้ความคิดใช่ไหมคะ
ใช้ความคิดเยอะเป็นครีเอทีฟ อุ๊ย
อุ๊ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับไม่ใช่
ได้ค่ะ
เจนนี่ save มากเลยเมื่อกี้
<laughs> เอ๊ะหนูติดตรงไหนดีคะ
ยะถา วาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอ
หน้าอก โอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่โค้ดไปไหนอะพี่โค้ดพี่โค้ด พี่โค้ดไปไหนอะมาแล้วพี่โค้ดมาแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่โค้ดไปไหนมา
ไปห้องน้ำ
อ้าวไอ้ไข่ไม่เรียกเหรอพี่โค้ด
ไม่เรียก
อ้าวพี่โค้ดไม่ใช่คนใต้ไง
เหรอ
ใช่ค่ะไอ้ไข่เรียกหนูเมื่อกี้ให้ไปยืนดูค่ะ
ขออะไรไปอ่ะ
โอ้ย มันบอกไม่ได้พี่โค้ดบอกแล้วเดี๋ยวมันเคลื่อน
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นเรื่องงานถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วจะเป็นได้แบบฮุบกิจการแบบเอ่อของบริษัทที่ชื่อว่าเอ่อ
อ๋อ
กอดอค่ะกอดอค่ะ
เอาไปเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่โค้ดนี่เขาลดน้ำแล้วเรียบร้อย
ดีครับก็เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
หิวแล้วกินข้าวเถอะ
มาแก้ไปค่ะ
มาไม่ทันน่ะ
ไม่เป็นไรพี่โค้ดเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบค่ะ
แต่ก็โอเคใช่ไหม
Feel Like Home ค่ะ
คืออะไรผมพอพูดถึงอาหารใต้นี่มันหน้าตามันเป็นแบบนี้จริงๆเนาะ
<laughs> มันอย่างนี้เลยมันต้องจัดแบบจัดแบบทุกอย่างค่ะ
มันต้องทุกอย่างจัดหมด
ใช่จัดหมดจัดฟันจัดบ้านจัด <laughs>
เดี๋ยวคนละจัดกัน นี่ครัวในหนังเจนนี่เคยมากินเปล่า
เคยค่ะ
เนี่ยคือหน้าตาแบบอาหารใต้เลยเนาะ
feel ใช่ค่ะเนี่ยหน้าตาอาหารใต้ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้อาหารใต้กินได้เลยใครชอบอาหารใต้กินได้เลยค่ะ
<laughs> ถึงคนนี้ด้วย เจนนี่มันเจนนี่เป็นคนแบบหน้าตาใต้มากจริงๆอะ
เป็นใต้ยังไงคะใต้แบบ
เป็นคนใต้จริงๆเป็นคนใต้เป็นหน้าตาแบบคนเป็นคนที่หน้าตาดีแบบคนใต้
<laughs> ใช่ คือ ใช่ค่ะแบบใครหลายคนก็คือดูรู้เลยว่าเป็นคนใต้ใช่ค่ะ
ใช่ไหม นี่ถามมาสิครัวในหนังร้านนี้ดังป่ะ
ดังมากค่ะคือเบาไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้ยินกันเพราะร้านมันใหญ่
ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
แต่นั้นก็จริงเพราะว่าคนใต้พูดกันแบบผงผางมากอะ
คนคนได้เสียงดังพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเหมือนวีนอะเหมือนวีนอะพี่โค้ด เนี่ยคนจะคิดว่าหนูชอบวีนแบบเออนิสัยไม่จริงๆก็ใช่ค่ะนิสัยหนูเป็นคนเหี้ย
แต่จริงๆแล้ว <laughs> นี่เวลามาใต้เขาบอกว่าต้องกินแกงไตปลา
<laughs> แกงไตปลาค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิแกงไตปลามันคืออะไร
แกงพุ่งปลาค่ะ
ฮะ
แกงพุ่งปลาพุงมันก็คือพุงไงค่ะ
อาบแกงพุงปลา
ใช่ก็คือไตปลาคือมันเอาแบบเอาส่วนไตส่วนอะไรที่อยู่ในพุงปลาค่ะมาทำ
ความอร่อยของแกงไตปลาคืออะไรเจนนี่
อย่างแรกเข้าใจคำว่าอย่างแรงไหมครับพี่โค้ด
อย่างแรง
อย่างแรงอย่างแรงก็คือเป็นแบบขั้นกว่าแบบมากๆๆแบบเออมันถึงเครื่องแบบอย่างแรงอย่างแรงแบบ
อย่างแรงอย่างแรง อ๋อเหรอ
มันแบบเครื่องมันเข้มข้นมันเผ็ดมันจัดมันแบบมันอย่างแรงเลยค่ะ
เอาจริงๆนะตั้งแต่ไปกินแกงมาหลายๆภาคอะ สีอันเนี้ยน่าจะจัดจ้านที่สุดแล้วอะ
<laughs> สีคล้ายหนูไหมคะ
คล้ายๆนี่
นี่เห็นไหมเพราะว่าหนูก็จัดจ้านเหมือนกันค่ะ
แต่อย่างเงี้ยเผ็ดไหม
สำหรับหนูไม่ค่ะ
สำหรับหนูไม่
ใช่ค่ะเพราะหนูเผ็ดกว่าค่ะ
ความอร่อยมันคือน่าจะเป็นเรื่องของการใช้ทุกส่วนของปลาเนาะ
มันเข้มข้นนะคะ
อืม
อาหารใต้แหละส่วนใหญ่หลายๆมันเน้นเน้นความเข้มเข้มข้นเน้นความเป็นเครื่องเครื่องแกงแต่แล้วก็แบบถึงเครื่องแบบถึงเครื่องจริงๆใช่ค่ะนี่กะปิก็กะปิเยอะ
อืม รสจัดจัด ทำไมแกงไตปลาเขาถึงเสิร์ฟกับผักจิ้มด้วยอ่ะ
ๆก็ก็กินกับผักให้แบบหนูว่าน่าจะแบบเพิ่มรสชาติหรือว่าลดลดเผ็ดมั้งคะ ไม่ไงคะ
คือแกงไตปลามันเข้มข้นมากอ่ะ
มันแบบ
มันแทบจะเป็นแบบ น้ำจิ้มได้อยู่แล้วอ่ะ เราคิดแบบนี้เจนนี่
ขา
พอกินแกงไปเรื่อยๆแต่ละภาคอ่ะเรารู้ว่าแกงใต้อ่ะกินกับข้าวอร่อยสุดเพราะมันข้นอ่ะเป็นแกงที่กินแล้วจะกินข้าวเยอะเป็นพิเศษ
พูดถึงแกงไตปลาสมัยที่หนูขึ้นมาเรียนมหาลัยอ่ะพี่โค้ด
อืม
ปึ๊บตอนนั้นหนูก็ไม่ได้มีตังอะไรเยอะแยะมากมายแม่ก็ส่งมาน้อยๆให้พอใช้พอใช้อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยใช้วิธีแม่ส่งตังมาแล้วแม่ส่งแกงมาให้หนูด้วย แม่ก็ส่งแกงไตปลาถุงใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ฝากรถทัวร์มาหนูก็นั่งไปเอาที่สายใต้แล้วก็เอาแกงไตปลามาก็เหมือนเก็บ แบ่งกินค่ะแบ่งกินกินมื้อแรกก็กินปกติ กินมื้อสองก็เติมน้ำลงไป <laughs> เติมน้ำเพราะมันข้นมากเติมน้ำลงไปแต่แล้วก็อุ่นอุ่นอุ่นแล้วก็กินแล้วก็พอกินเรื่อยๆก็เติมน้ำเติมน้ำก็คืออยู่ได้ทั้งเดือนพี่มดโอ้ยอร่อยมือสั่นเลยขอบคุณค่ะ
เติมน้ำ เออเออเออ อ่ะ นี่ข้าวหน่อย แกงส้มบ้าง
อันนี้หนูไม่ได้โตมากับพ่อแม่นะคะแกงส้มเนี้ยค่ะเลี้ยงหนู
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ชอบกินแกงส้มเหรอ
คือแม่หนูเปิดร้านอาหาร
อืม
แล้วเขามีเมนูเด็ดของแม่หนูก็คือแกงส้มค่ะ
มีหน้าก็เลยชอบกินอ่ะให้เจนนี่
แกงส้มโปรดของหนูคือต้องเป็นยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ นี่
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อันนี้อร่อยกว่าพ่อ
เชื่อ
<laughs>
ยังโสดอยู่ไหม ทำไมยังโสดอยู่อ่ะ
ยังโสดยังโสดอยู่ทางนี้เลยค่ะพี่โค้ดหนูอาจจะเผ็ดไปมั้งคะเด็กเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแบบ
<laughs>
กินอะไรเผ็ดๆกัน
อ๋อจริงๆสเปคเราชอบคนแบบไหนอ่ะ
พี่โค้ดเคยได้ยินเปล่า หน้าแปลกแดกเทวดาค่ะ <laughs>
ชอบผู้ชายแบบหน้าตาดีอย่างเงี้ยไหม ชอบฝรั่งไหม
ก่อนหน้านี้ไม่แต่ตอนนี้หนูไม่ติดแล้วพี่โค้ด
อืม
ก็ทำไมไข่มีขอความรักด้วยก็คือหนูขอความรักแล้วหนูไม่เอาเงินทอง
ตอนนี้อยากได้เป็นที่แฟนละระหว่างเงินสักร้อยล้านกับแฟนกอดทุกวันพูดจาดีๆอุ้ยจริงเหรอ
แฟนคนเดียวเลยค่ะ
อุ้ยใครดูอยู่นี่เปิดกว้างเลยนะ
มีแล้วเงินน่ะหนูมีแล้ว
เฮ้ยแต่เราว่าถ้าเป็นฝรั่งเขาเจอแบบเจนนี่เขากรี๊ดเลยนะ
อืมแล้วหนูทำหน้าอกมาทำมาเสร็จปุ๊บปิดน่านฟ้าหนูไปไหนไม่ได้
<laughs> เฮ้ยทำมาจริงเหรอทำมาเมื่อไหร่
หนูพี่โคทำมานี่ครบหนึ่งปี
ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะหนูทำมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม
เปิดปลายปีแล้วก็หนูกะว่าหกเดือนมันก็เข้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ยังไม่ทันเข้าหกเดือนก็คือ
อ่ะโควิด
ฝรั่งไม่มาโควิดมาแทนค่ะ
เฮ้ยเอาให้มันเข้ารูปเต็มที่
อ่าใช่หนูก็เลยอ่ะมันอาจจะแบบเออ
แล้วทำแล้วมั่นใจขึ้นไหม
จนกว่าโอ้ ยั่วเพศอ่ะพี่โค้ด <laughs>
นี่ไงเราเหมือนอาหารใต้จริง
<laughs>
มีอะไรอีกไหมที่ควรจะกินถ้าเวลามาใต้อะ
เมนเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูโปรดหนู
อืม
เป็นอาหารใต้ที่เวลาหลายคนถามว่าอยากให้
อืม
นำเสนออะไรหนูจะนำเสนออันนี้
นั่นก็คือ
เออเต้าคั่วค่ะ
เต้าคั่ว
โหลดจากเต้าคั่วไหม ห้าไม้เหรอนะข้อห้าไม้เต้าคั่วเหรอ คุณพี่รู้จักเต้าคั่วไหมคะโหลดจากใช่ไหมคะมันไม่ได้มีตกจังหวัดเหรอ
อะไรอ่ะ
<laughs> พี่ว่าเราคุยอะไรกันวะ
เออ
มีหุ่น
อืม
มีหุ่นก็คือมีขาวมีขาวมีเอ่อผักนึ่งซอยอย่างเช่นอ่ะ
หมี่หุ้ยหมี่ขาว ผักซอยผักซอย
อ่าเป็นอ่าผักบุ้งเอาไปนึ่งแล้วซอยแตงกวาแตงกวาปกติแตงกวาสดซอยมีเอ่อกุ้งแพกรอบมีหูหมู
เออผักซอย
มีไข่ต้ม มีเต้าหู้
อ๋อ แล้วมันราดด้วยอะไรอ่ะ
แล้วมันก็จะราดด้วยน้ำเหมือนคล้ายๆน้ำยำที่ออกไปทางหวานมากกว่าเผ็ด แต่ไม่เปรี้ยวค่ะเป็นหวานเผ็ด
เฮ้ยต้องหากินให้ได้
อืม
โอ้ย
อุ้ยแม่
รางวัล
แม่แป๊บนึงนะปกติหนูไม่ค่อยเล่นหวยนะคะแต่ว่าวันนี้ไปแล้วเหมือนมันได้มันอยู่ๆมันก็ได้เลขมา ไหนพี่โค้ดมีเลขด้วยเหรอคะ
มีนี่ไง
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
พี่โค้ดแบ่งบุญเหรอคะพี่โค้ดแบ่งบุญกับคนอื่นเหรอพี่โค้ด
อ๋อเขาห้ามให้ดูเหรอ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวมัน
ไปนะจ๊ะ
โอ้ยสิบห้าไปเลยเหรอ
เก้าสิบล้านไปเลยจ้า
อ่ะเก้าสิบล้านพูดแล้วนะ
นี่ถ้าออกคลิปนี้ออกไปเราสองคนถูกนี่ฮาเลยนะ อันนี้เขาเรียกผักอะไรอ่ะ
ผักกูดค่ะ
อ๋อผักกูด
เฮ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก น้ำทุบน้ำทุบอ่ะ
อืม ทำไทยเที่ยวไทยมากี่ปีแล้วอะ
น่าจะประมาณ
เอางี้ไปมาทุกจังหวัดในประเทศไทย
ถ้าเป็นเทยเที่ยวไทยอะค่ะครบแล้ว
ครบแล้วอ่ะแล้วถ้าเป็นเราอ่ะ
เจ็ดสิบขึ้นแล้วค่ะ
หืม
เพราะปกติหนูเป็นคนชอบเที่ยวต่างจังหวัดด้วย
อืมเป็นรายการที่โชคดีเนาะทำให้ได้ไปเที่ยวแบบทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยอ่ะ
ในโชคมันก็มี <laughs> โชคในโชคร้ายโชคดีมันก็มีโชคร้ายมันก็มี
<laughs> แต่ก็มีความเหนื่อยด้วยอ่ะ
มันมีความเหนื่อยมันมีความทุกอย่างอยู่ค่ะแล้วเทยเที่ยวไทยเป็นอะไรแบบหูย เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
<laughs> ชอบไปเที่ยวผิดฤดูกาล
เช่น
ไปเอ่อบัวแดง ที่ไม่มีบัว
เออ
เนี่ยโอ้ยมากันจะเออบัวแดงทุ่งบัวแดงไปถึงปุ๊บไม่มีบัวเลยเพราะไม่ใช่หน้าบัว
แต่ ไม่มีบัว อืม
ผ่านฤดูมันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีไงก็คนอื่นเขาไปเที่ยวตอนฤดูภาพมันเห็นหมดละ
อ๋อเราไปแบบ
ไปดูตอนนั้นไง
กลับมุมมองเออ
มุมมองใหม่เออ
<laughs> มันดีใช่ไหมคะ
มันก็โอเคแหละมองในแง่ดีอ่ะ
โอ้โห
ที่สรุปถ้าขอไอ้ไข่สรุปสุดท้ายเลยต้องการเงินหรือต้องการความรักมากกว่า
<laughs> อยากได้ความรักที่มันมาพร้อมเงินนะคะ <laughs> ไอ้ไข่นะไอ้ไข่ให้เยอะว่ะว่าพี่โค้ดนะไอ้ไข่นะเอาไปเลยเงินเอาไปลุยลุยเลยค่ะ
ไข่อ่าเงินน่ะมาทางนี้นะ ผู้ชายอ่ะไปทางนั้น โอเค
<laughs> เออโอเคได้นะใครนะโหลเรื่องนะ
มากินต่อดีกว่า
ได้ค่ะ
อุ้ยไม่ได้กินหลายอย่างเลย อือหือ ดีใจเลยที่มากินร้านเนี้ย เฮ้ยถูกอย่างนี้มา สิ่งที่เราขอกันในใจเมื่อกี้เราสองคนได้เราต้องกลับกันมาอีกทีนะ
หนูกลับมาแน่นอนค่ะหนูก็คือได้รับบัตรรถตู้ร้านประทัดร้านไก่อะไรทุกอย่างเรียบร้อย
เขาได้มาเคลียร์หมดละ
แน่นอนค่ะ
ถ้าสิ่งที่พี่ขอพี่ได้อะพี่จะจุดหนึ่งล้านดอก
อ่ะเดี๋ยวหนูให้เพิ่มใครใครเดี๋ยวพี่ให้เพิ่มนะ
<laughs>